วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน เวลา 12:51 น.วันนี้เราจะมาดู MV ของ BNK48 เพลงดีอะ ในซิงเกิลที่ 10โอปอรู้จัก BNK ไหม
รู้จัก
ไปเลย เอาใหม่ ฟังใหม่ก็ได้ ไม่ซีเรียส เดี๋ยว
อือหือ ตีอะตีอะตีอะอะตีอะตีอะตีอะ
จริงๆก็ปล่อยเพลงมาแล้วนะปอชอบชุดใคร นี่กับปรยา แต่โมบายเป็นสาวมากเลยนะ MV เนี้ย ชอบหน้ามาเจนไหม สีน่ารักโอ้เป็นไร เป็นไร โอชอบคนนี้เหรอ วี ที่ชอบตรงนี้ใช่ปะ คุณหมีผัก ชอบท่าเต้นน่ารัก แต่แปลกนะชุด MV ชุดเนี้ยมันแปลกๆชุดปันโอเคชุดคนอื่นไม่ค่อยโอเค ชอบคนไหน เอ้ยบุฟเฟ่แซ่บ
ก็น่ารักหมด
เจ้าเจ้าเจ้า นี่แฟชั่นนิตาคุณออน ไข่มุกนี่มา คุณตวเอ้ย
โอะ
มีเชือกแก้วเว้ย คนนี้สวย คุณตวแรงมากแม่ใช่
เหมือนเกาหลี
ชุดน่ารักมากชุดเนี้ย
ชอบอันเนี้ย
หางยาวสวยนะ นี่คุณปัน เทเวอร์
เท่
หัวเขียวไปใช่
โห
วางเท้าเกยกัน งอชอบ
อืม ปันงอ
อกหักไปพี่แก้วไป โปรไฟล์มาแล้ว โมแก้วอ่ะ ชุด MV ดีมาก ชุดนี้ดีมากน่ารัก ชุดนี้ดีดีเลย อ๋อนี่คือคอนเซปต์ MV ที่เราโหวตที่พวกพี่โหวตพี่ส้มโหวตไป ดีจี้ ไข่ปุ๊ก ปันเจนิกลงท้ายด้วยเจอสิก แต่ผมนะมิวสิกน่ารัก นี่ ดีอะ เดี๋ยว
อืม
เจ๊แก้วเดี๋ยว เจ๊แก้วอะ
เล็กลัก
เก่งกเดช อู้ นอนนอน ปัญจนิต เจอสิก เดีย แต่ชอบนะชอบว่าชอบอะไรใน MV เมื่อกี้
ชอบทุกอย่าง
ชอบคนไหนที่สุด
ปัน
คนที่ผมเขียวๆแรปใช่ไหม แล้วชอบชุดใครที่สุด
ที่มันมีหางยาวๆอ่ะ คนนั้น
ของโมบายใช่ไหม คนของโมบายที่ ชุดนี้ใช่ไหมชุดเนี่ยชุด MV เนี่ยชุดนี้เหรอเอ้ยแต่ตอนท้ายๆโมบายเขา
ถอด
ถอดเสื้อสีขาวออกปะ ตอนตรงไหนวะ อันนี้ปะตรงท่อน โวคอล เนี่ยเท่านี้
ได้ ไหน
เออคุณตะวันสวยมาก แกชุดเนี้ยน่ารัก ปอชอบชุดนี้ เนี่ยกับปันใช่ไหมชอบปันตรงนี้ใช่ไหม ชอบ อันนี้สิ่งอื่นใดมีเชื้อแก้วแล้วจ๊ะใน MV นี้ นี่มีน้ำหนึ่งเนย มีอตวแต่ ง้อกันอะ คู่จิ้นเขาก็คู่จิ้นนะเนี่ยคู่ที่พี่ส้มจิ้นคือคู่เชียร์สิ คู่เนี้ย เขามีการงอนง้อกัน พี่แก้วอกหักแต่ว่าเรายังมีไว้นะพี่แก้วนะ โอเคภาพรวมถือว่า พี่ส้มชอบ ถ้าเอาลุค ทั้งหมดชอบก็ลุคมิวสิกมีเปิดไหล่นิดนึงตอนช่วง MV เห็นไหมชุดที่เป็นแขนลาวามีเปิดไหล่นิดนึงแล้วก็ชอบชุดนี้ชุด ของเซมัสึ น่ารักดี ว้าวพอๆกันกับชุดของอัลบั้มที่3ก็คือเพลงก่อนหน้านี้ ดีมาก นี่คือคอนเซ็ปต์ที่ก่อนหน้านี้เขาให้โหวตเยี่ยม เดี๋ยวจะต้องไป ปั่นวิวเพื่อที่จะดู behind the scene ถือว่า สมการรอคอยสำหรับแฟนคลับอย่างเรา ในซิงเกิลที่ 10 นี้กับชื่อเพลงว่าดีอะ เป็นซิงเกิลของ original ปกติ BNK เขาจะแต่งเพลงจาก เอาเพลงญี่ปุ่นมาแปลเป็นเพลงไทยแต่เนี้ยคือเขาแต่งเองเขาไม่ได้เอาเพลงของญี่ปุ่นมาแปล ถือว่าทำได้ดี สำหรับ MV ภาพรวม MV ทั้งหมดดีมากดีที่สุดคือชุดเซมบัสึนะสำหรับพี่นะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาช่วยงานต่อไปแหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายปอปิดกล้องให้หน่อยบ๊ายบาย ปิด
ดีอะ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  ดีอะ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 